อะไรเกาะหัวพี่แตมอะ
เฮ้ยวิญญาณคนเดิมนี่นะ
อะไรเกาะหัวไบร์ท
เฮ้ยเหมือนคนเลยเหมือนคนเกาะหัวเลย
อะไร เฮ้ย นั่งอยู่ในรถเหรอ เฮ้ยนี่พี่น้องบิงร้องทำไมไม่รู้
ตุ๊กตาใคร
เฮ้ยเจอตุ๊กตาอะไรอ่ะ อย่าไปจับนะ อาจจะเป็นตุ๊กตาผีสิงก็ได้ เฮ้ยมันน่ากลัว เฮ้ยทิ้งไป
นานเปล่า
การ์ตูนทิ้งไป ตุ๊กตาผีบิงมาตรงนี้เร็ว บิงมาเร็ว เด็กๆรออยู่ตรงนี้ตรงนะเดี๋ยวพ่อแบงค์เข้าไปดูก่อน มันอาจจะเป็นตุ๊กตาผีหรือเปล่า เฮ้ยมันเหมือนตุ๊ก
ไหนดูหน่อย
ตาวิญญาณน่ะ ดูสิ
มันกระพริบตาเองเลยด้วยไม่รู้เหมือนกันน่ะ น่ากลัว
อุ้ยเฮ้ย เมื่อกี้พ่อแบงค์ได้ยินเสียงอ่ะ
ได้ยินเสียงว่าไง
มันตุ๊กตาผีมันร้องอ่ะ มันบอกว่าอย่ามายุ่งกับข้าไปดีกว่าไป เร็ว น้องบิงน้องไบร์ทโล่งอกเลยแล้วหนีรอดพ้นจากตุ๊กตาผีมาได้
ตุ๊กตามันจะมาอีกมันจะเดินตามมาไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ พ่อแบงค์ว่าเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าปะ อะไร เจออะไร เอ้ย มานี่ได้ไงอ่ะ พ่อแบงค์ว่าแล้วมันต้องเป็นตุ๊กตาผีแน่เลยเวลาที่เราเดินไปไหนอ่ะหรือเวลาที่เราอยู่ไหนอ่ะเจ้าตุ๊กตาตัวเนี้ยก็จะคอยติดตามพวกเราถ้าเราไปอีกที่หนึ่งแล้วยังเจออ่ะ แสดงว่าเราเจอของจริงแล้วล่ะไปไป
ไปไหน ไปไหน
เฮ้ยพวกเราพี่สแตมหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
โดนวิญญาณจับไปหรือเปล่า
เราต้องไปหาแล้ว
เราต้องไปช่วยพี่สแตมแล้วล่ะไปค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
วิญญาณได้ยิน
อะไรนะ
วิญญาณได้ยิน
เดี๋ยววิญญาณได้ยิน เจอยัง
เจอแล้ว
เจอใคร
เนี่ย
เฮ้ยอ้าวนี่ไงพี่แตมเฮ้ย อะไรอะ อะไรเกาะหัวพี่แตมอะ
เฮ้ยวิญญาณคนเดิมนี่นะ
อะไรเกาะหัวไบ
เฮ้ยเหมือนคนเลยเหมือนคนเกาะหัวเลย
ไบมาช่วยหน่อยตุ๊กตาเกาะพี่แจมนั่งลงพี่แจม
จำหาย
เร็วช่วยกันเอาออกเร็ว เร็วช่วยกันเอาออก
กลัว
กลัวเปล่า
เฮ้ยมัน เร็วคุณตูนก็ได้ยินเสียงเพลงด้วย
ไหน โหมันเกาะแน่นมากอะ
เฮ้ย
ไบบิงช่วยเอาออกหน่อย
ไปได้ยินเสียง
เร็วช่วยกัน ออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ย
ออกหน้า มันก็หัวพี่แซมอะ ตัวเนี้ย เฮ้ยมันจะเชือกรัดคอพี่
เฮ้ยมันเกาะหัวบิง
เชือกรัดคอ
โอ้ยบิงเหยียบเลยบิงเหยียบตุ๊กตาเลย
สู่โลกของตัวเองแล้ว
เฮ้ย พี่แบงค์ได้ยินเสียงเด็กร้องอีกแล้วอะเร็วไป มาแอบตรงนี้เร็วมาแอบ มาแอบตรงนี้เร็วมาแอบแอบแอบ
ไม่เกลือ
นี่มานั่งแอบตรงนู้นเร็ว เร็วเข้าไปแอบเร็วตรงนี้จะได้ไม่มีใครตามมาแล้วฮะไปแอบตรงนู้น กอดกันไว้ อะไร ตุ๊กตาผีตามเรามาอีกแล้วไปแล้วหนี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  เร็วเร็ว เร็วเร็วทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หาตำรวจก่อนนะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ต้องหาตำรวจ ฮัลโหล ตำรวจช่วยไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ตำรวจช่วยได้ไหม
ไม่ได้
พ่อแบงค์รู้แล้ว
ตำรวจไม่มีใครรับสายเลย
เหรอพ่อแบงค์รู้แล้วเราต้องไปวัดไปวัดกันดีกว่าไป
โจร
ไปวัดไปวัดขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ เร็วเราต้องไปวัดแล้ว เร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเร็ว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 สิเปิดไม่ออกเหรอเร็วมันตามมาแล้วเร็ว อะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ยนั่งอยู่ในรถเหรอ มันอยู่ในรถเหรอเมื่อกี้ เพื่อนๆตอนนี้นะครับตุ๊กตาเริ่มตามพวกเรา แล้วก็เด็กๆ4คนโดนตุ๊กตาผีติดตามตัวเราอยู่เราต้องไปสวดมนต์ขอพร ที่วัดแล้วเพื่อที่จะให้เรารอดพ้นจากอันตราย
อยู่นี่อันนี้นะมีมีดฆ่าผีอยู่นี่อันนี้
เนี่ยมี ไปเราไปวัดกันดีกว่า
มีมีดฆ่าผี อยู่นั่น ไป ไปกัน ไปหาพระศักดิ์สิทธิ์
ใช่เราต้องหาพระศักดิ์สิทธิ์แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ตามมาอีกแล้ว ตามมาอีกแล้ว เฮ้ยตามพวกเรามาอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนีหนีหนี เฮ้ยพี่แต้มไปหยิบมาแล้ว ค่อยๆหยิบมา พี่แต้ม ขนาดเราไปวัดอ่ะ
มันก็ยังตามมา
มันก็ยังตามพวกเรามาไหนดูสิ ขาหักแล้วอ่ะขนาดขาหักก็ยังตามเรามาได้อ่ะ ไบร์ท
หรือไม่ก็ขอขาใช่
พอแบงค์ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งนะเป็นวิธีสุดท้าย
เลย
เราต้องเอาไปทิ้งไกลๆเอาไปทิ้งที่ไกลๆบ้านเราเลยดีไหม อ่ะไป พี่แจมถือไว้จับไว้แน่นๆนะระวังมันจะหนีเราอีก
ถ้ามันตกขาให้
พี่แจมจับไว้ดีน้องๆกลัวเดี๋ยว
หนูฝัน
เฮ้ยจริงป่ะหนูเริ่มฝันร้ายเหรอ
หนูกลัวมันนะ
พี่แจมเดี๋ยวเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะไป
รถยัง
เด็กๆเริ่มกลัวแล้ว
ขายไป พี่แจมวางเลย
เนี่ยแหละพวกเรา เราจะเอาตุ๊กตาทิ้งแถวนี้แหละแต่ก่อนอื่นพี่แต้ม เดี๋ยวเราต้องสะกดวิญญาณก่อน พ่อแบงค์ทำการสะกดวิญญาณ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะทำการสะกดวิญญาณให้ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไปอ่ะวิญญาณอาจจะยังตามพวกเราอยู่เราต้องกดสะกดวิญญาณ
เป็นมี เข้าไปเลยแทบ
สะกดวิญญาณแล้ว ทิ้งไปทิ้งไป
ถามเลยจะไม่ยังอยู่ตุ๊กตา
ดูซิว่าวิญญาณหมดไปหรือยัง พวกเรา หุย พ่อแบงค์ได้ยินเสียงแห่งความปลื้มปิติยินดีแล้วอ่ะเอ้าพวกเราตบมือหน่อยเย้ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็แสดงละครกันนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะเราแสดงละครกันเล่นผีเนี่ยไม่มีจริงบนโลกเด็กๆไม่ต้องกลัว
มีก็มีแค่ศพ
มีก็มีแค่ศพที่ชีวิตเสียไปแล้วไม่เป็นไรน้องไบร์ทกลัวไหมน้องไบร์ทไม่ต้องกลัว
ผีนั้นเต้นทำจริง ยังจะกะได้นะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เจ้าตุ๊กตาน้อยก็ขอบ๊ายบายก่อนนะ เย้บ๊ายบาย นี่เดี๋ยวพ่อแบงค์จะบอกว่า เนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เป็นละครสั้นเฉยๆตุ๊กตาผีเนี่ยของจริงไม่มีผีเด็กๆไม่ต้องกลัวนะผีไม่มีบนโลก